สวัสดีครับพี่ๆทุกท่านนะครับนะวันนี้ก็พบกับหวานเจี๊ยบพระเครื่องอีกหนึ่ง อี พี นะครับนะวันนี้ก็มีพระเครื่องนะบ้านๆนะครับนะ นะมาแบ่งปันพี่ๆทุกท่านนะครับนะใครเข้ามาดูแล้วชอบนะครับนะก็ปิดและทักไลน์ตามได้เลยนะครับองค์ละสองร้อยบาท นะครับจัดส่งให้ฟรีมีบริการเก็บเงินปลายทางถ้าแต่ถ้าท่านใดปิดสององค์นะครับนะสามร้อยบาทรวมจัดส่งให้ฟรีนะครับนะท่านใดดูให้ชอบนะมีมุมรู้ที่นะครับนะเอาไปออกต่อมีกำไรปิดได้เลยครับตามเบอร์โทรหรือว่าเบอร์ไลน์ที่ผมให้แจ้งไว้บนต้นต้นคลิปนะครับนะต้นคลิปใครเข้ามาแล้วก็ฝากกดดิ่งกดติดตามนะครับนะเพื่อที่จะไม่พลาดนะครับนะคลิป ใหม่ๆนะครับนะกับหวานเจี๊ยบพระเครื่องนะครับนะวันนี้มาดูกันครับว่ามีอะไรมาแบ่งปันพี่ๆทุกท่านบ้างนะครับนะต่อมานะครับรายการที่หนึ่งครับผมรายการที่หนึ่งนะครับนี่เลยครับขึ้นต้นด้วยหลวงปู่สุขเลยเนื้อทองเหลืองเก่าๆเนื้อทองเหลืองเก่าๆเลยครับรายการแรกนะครับนะใครดูชอบนะครับนะนี่โอ้โหแต่เก่าจริงนะครับนะนี่ครับโอ้โหจานเก่ามาก จานเก่ามากนะครับนะนี่เลยนะครับนะองค์ละสองร้อยบาทตลอดสายนะครับนะปิดสององค์สามร้อยบาทครับ นี่ครับหลวงปู่สุขเนื้อทองเหลืองเก่าๆใครรู้ที่มีมุมนะครับนะออกต่อได้กำไรหรือว่าเก็บไว้บูชานะครับนะ นะครับนี่เลยครับโอ้ยแต่เก่าจริงนะเนี่ย รอยจานเก่ามากนะครับนะสองร้อยบาทครับรายการที่หนึ่ง รายการที่หนึ่งนะครับเป็นพิมพ์หลวงปู่สุขนะครับนะเนื้อทองเหลืองนะครับนะ สองร้อยบาทครับใครดูชอบปิดทักไลน์มาได้เลยนะครับนะรายการที่หนึ่งต่อมารายการที่สองครับ รายการที่สองเป็นพิมพ์ขุนแผนเนื้อผงพุทธคุณ เป็นพิมพ์พระขุนแผนเนื้อผงพุทธคุณนะครับนะเป็นพิมพ์ห้าเหลี่ยมนะครับนะห้าเหลี่ยมเอวเล็กนะครับนะนี่ครับเนื้อหาจัดจ้านมากเก่ามากนะครับ นะครับเนื้อผงนะไม่ทราบที่ไม่ทราบเกจินะอันเนี้ยนะครับใครดูชอบก็ปิดไปได้เลยเนื้อแก่งปูนเปลือกหอยมาก ไม่ทราบที่ไม่รู้ที่เลยนะครับนะใครดูชอบมีมุมนะครับนะดูแล้วชอบมีมุมนะด้านหน้าเป็นแบบนี้นะครับด้านข้างล่างอ่ะโอ้โหมีรอยบิน เก่าด้วยนะ มีรอยบินเก่าด้วยนะครับนะรายการที่สองนะครับสองร้อยบาทเช่นกัน นะครับใครดูชอบนะครับนะนี่ครับด้านหลัง ด้านหลังมวลโอ้โหเนื้อหาเก่ามาก นะครับดูนะครับนะ รายการที่ สองนะครับนะ พระขุนแผนเนื้อผงพุทธคุณเนื้อนะครับนะขาวๆไม่ทราบที่ไม่ทราบกิจิใครดูชอบรู้ที่มีมุมนะครับนะปิดได้เลยครับผมนะครับนะสองร้อยบาทขอบพระคุณมากครับนะครับนะต่อมารายการที่สามครับรายการที่สามเป็นพระหลวงปู่ทวดไม่ทราบวัดนะครับนะไม่ทราบที่ไม่ทราบวัดนะครับนะแต่รู้ว่าเป็นพิมพ์หลวงปู่ทวดเนื้อว่านนะครับนะ นับหน้าตาสวยนะครับนะด้านก้นมีรอยก้านธูปเจาะนะครับนะ ที่งัดพระขึ้นนะครับนะดูกันนะครับนะรายละเอียดด้านในนะครับ ด้านหน้าติดชัดหน้าตาสวยงาม ด้านหน้าติดชัดหน้าตาสวยงามไม่ทราบที่ไม่ทราบเกจินะครับนี่เลย ใครดูชอบสนใจปิดมาได้เลยครับสองร้อยบาท ด้านล่างมีรอยเจาะนะครับนะ เนื้อเก่านะครับมวลสารแน่นๆเลยครับ มวลสารแน่นๆเลยนะครับนี่ครับ คราบไข่คราบน้ำว่านวิ่งหมดแล้วนะครับนะด้านข้างนะ ด้านข้างนะครับ นะครับต่อมาด้านหลังครับ โอ้โห มวลสาร สวยๆเลยนะครับนะ องค์นี้รายการที่สามครับสองร้อยบาทเช่นกันครับใครดูชอบก็ปิดมาได้เลยนะครับนะต่อมารายการที่สี่ครับผมรายการที่สี่เป็นพระพุทธนะครับเนื้อทองแดงทองเหลืองนะครับนะเก่าๆไม่ทราบที่ไม่ทราบเกจิพร้อมเลี่ยมมาแบบนี้เลยนะครับนะไม่ทราบที่โอ้เก่าจริงนะครับไอแผ่นยางรองนั่นหมดแล้วเป็นขุยหมดแล้วนะ นะครับด้านหลังเป็นแบบนี้นะครับนะด้านหลังเป็นแบบนี้ใครดูชอบมีมุมก็ปิดไปได้เลยครับผมนะครับนะไม่ทราบที่ไม่ทราบเกจินะครับนะนะครับด้านหน้าเป็นแบบนี้นะต่อมามาดูด้านในครับ ด้านในก็มีรอยหล่อรอยหล่อธรรมดาปกติทั่วไปนะครับเก่านะครับนะรอยหดรอยยุบรอยย่นนะครับตามกาลเวลาเลยนะครับนะ ด้านท้องนะครับโอ้โหแต่เก่าจริงนะคราบเขียวคราบน้ำหมากน้ำ คราบเก่ามากองค์นี้นะครับนะไม่ทราบที่เหมือนกันนะครับนะ เดี๋ยวแป๊บนึงนะกล้องมันไม่โฟกัสหน้านะครับ กล้องไม่โฟกัสหน้านะครับนี่ครับหน้าแบบนี้แล้วกันนะครับ นี่เลยนะสองร้อยบาทครับรายการที่สี่ สองร้อยบาทครับรายการที่สี่ นับใครดูรู้ดูดูรู้ที่นะนะกินตับได้เลยครับสองร้อยบาทรวมจัดส่งครับรายการที่สี่นะครับนะใครดูชอบรู้ที่มีมุมนะครับนะรายการที่สี่นะครับนะปิดได้เลยครับสองร้อยบาทสององค์สามร้อยบาทจัดส่งให้ฟรีมีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับต่อมารายการที่ห้าครับ รายการที่ห้าเป็น พระจำปีท้าวเวสสุวรรณนะครับหน้าทองมีรอยจานด้านหน้านะครับรายการที่ห้าเลี่ยมเก่าๆนะครับวัดจุฬามณีนะครับนะปีสองห้าสี่ห้า นับสองร้อยบาทเช่นกันนะครับนะใครดูชอบมีมุมนะครับปิดได้เลยครับผมนะครับนี่ครับ มาดูด้านหน้าเลี่ยมแบบเก่าๆแบบนี้เลยนะค่าเลี่ยมก็เป็นร้อยแล้วนะครับนะอ่ะนะครับดูกันครับด้านหน้าโอ้โหคมชัดลึกมากครับ ยักษ์กระไรทองนะครับ นี่มีรอยจานด้วย มีรอยจานด้วยเส้นรัศมีชัดเจน เส้นรัศมีสวยๆเลยชัดเจนนะครับนะนี่ครับรอยจาน ไม่ทราบ ว่าท่านใดจานนะครับนะนี่เลยนะครับนะสองร้อยบาทครับใครดูชอบนะครับนะท้าวเวสสุวรรณจำปีนะครับนะวัดจุฬามณีปีสี่ห้านะครับสองร้อยบาทครับต่อมาด้านหลังครับ ด้านหลังเขียนว่าสมุด สงครามนะครับนะสองห้าสี่ห้า นะวัดจุรามณี วัดจุรามณีนะครับนะโอ้โหเส้นสายคมกริบ นะครับสองร้อยบาทครับรายการที่ห้านะครับนะใครดูชอบก็ปิดมาได้เลยนะครับนะใครดูชอบนะทักไลน์มาได้เลยครับรายการที่ห้านะครับสองร้อยบาทต่อมารายการที่หกครับ รายการที่หกเป็นพระนั่งบน บนกองหรือบนอะไรอาสนะอะไรสักอย่างนะครับนะนี่เลยครับนะมีรัศมีขีดแบบนี้นะพร้อมเลี่ยมเลยสองร้อยบาทเช่นกันครับเขียนว่าวัดเพียนามจังหวัดศรีสะเกษนะครับใครรู้ที่หรือว่าเป็นพระที่บ้านนะครับ ปิดได้เลยครับทักไลน์มาได้เลยหรือตามเบอร์โทรที่ผมแจ้งไว้หน้าคลิปนะครับนะองค์ละสองร้อยบาทรวมจัดส่งนะครับนะสององค์สามร้อยบาทครับผมนับมาดูด้านในครับ นี่ครับโอ้โห คมๆลึกๆเลย ไม่ทราบที่นะครับนะ ไม่ทราบที่แต่ไม่ไม่รู้ราคานะครับนะเอาสองร้อยบาทแล้วกันพระราชกิจ นับลังสีนะครับนะนี่เลยนะครับนะใครเป็นพระพื้นที่ก็หวานเจี๊ยบ ถ้าเล่นกันแพงก็หวานเจี๊ยบเลยนะครับนะเอาสองร้อยบาทนะครับรายการที่หกนะครับ นะวัดเพียบวัดเพียรวัดเพียนามนะครับนะจังหวัดศรีสะเกษนะครับ อ่าลองดูนะครับนะ สองร้อยบาทนะพร้อมเลี่ยมเลยใครดูชอบก็ปิดมาได้ครับรายการที่หกต่อมารายการที่เจ็ดครับ รายการที่เจ็ดเป็นพระปิดตาเนื้อเมฆพัดนะครับนะ เนื้อเมฆพัดนะครับนะเนื้อเหมือนเมฆสิทธิ์เมฆพัดนะครับนะไม่รู้ที่เหมือนกันไม่รู้เกจินะครับสองร้อยบาทเช่นกันครับผมรายการที่เจ็ดนะครับนะด้านหลังนะครับนะอันนี้ด้านหน้า นะครับเดี๋ยวลองดูนะครับนะด้านหน้า โอ้โหเก่านะครับนะ มียันด้านหน้าเก่าๆเลยครับนะ คาบเบ้าคาบอะไรยังอยู่เลยนะครับนะนี่ครับ เก่าๆเลยครับ ไม่ทราบที่ไม่ทราบเกจิครับผมนะเอาสองร้อยบาท นับสองร้อยบาทนะครับนะใครดูชอบรู้ที่มีมุมนับจัดไปครับสองร้อยบาทครับผมนะครับนะด้านหลังนะครับดูกัน ด้านหลังมียันด้วยนะครับนะ สององค์สามร้อยบาทรวมจัดส่งครับองค์เดียวสองร้อยครับผม นี่เลยนะครับนะสองร้อยบาทครับผมพร้อมเลี่ยมนะรายการที่เจ็ดต่อมารายการที่แปดครับ รายการที่แปดเป็นเอ่อตะกรุดยันนะเป็นตะกรุดยันเนื้อเมฆพัดนะครับนะเนื้อเมฆสิทธิ์เมฆพัดนะครับนะนี่เลยนะครับมียันไม่ทราบที่เหมือนกันครับพร้อมเลี่ยมมาเหมือนเดิมนะครับพร้อมเลี่ยมนะครับนะนี่เลยครับสองร้อยบาท ใครรู้ที่มีมุมปิดได้เลยครับผม ชัดไหมเนาะ โอ้โหเก่านะครับ ไม่ทราบที่นะครับมาไม่ทราบที่แต่เลี่ยมมานานแล้วเนี่ย นับมียันนะเป็นเหมือนนับตะกรุด ตะกรุดยันอักขระเต็มเลยนะครับ ไม่ทราบที่ไม่ทราบเกจิครับผม สองร้อยบาท นะครับ องค์ละสองร้อยบาทนะครับนะนี่เลยพร้อมเลี่ยมนะครับนะรายการที่แปดต่อมารายการที่เก้าครับรายการที่เก้าเป็นหลวงพ่อ เหมือนหลวงพ่อทวดนะครับนะหลวงพ่อทวดเลี่ยมเก่าโบราณเนื้อเหลืองป๊อตเลย เนื้อเหลืองเลยนะครับไม่ทราบที่นะครับนะแต่น่าใจนะเป็นหลวงพ่อทวดนะครับนะไม่ทราบรุ่นไม่ทราบปีนะครับนะนะครับนี่ครับดูนะครับด้านหน้านะแบบนี้นะครับนะด้านข้างไม่เห็นนะครับนะด้านหลังเห็นเพราะเห็นอยู่นะครับนะเดี๋ยวมาดูกันเลี่ยมเก่ามากนะครับนะสองร้อยบาทเช่นกันครับโอ้โหมีหน้ามีตานะครับนะรูปหล่อโบราณเก่านะครับ มองรายละเอียดอาจจะไม่ชัดนิดนึงนะเพราะว่าเลี่ยมเก่าจริง เลี่ยมเก่าจริงนะครับนะ องค์ละสองร้อยบาท องค์ละสองร้อยบาทนะครับนะใครดูชอบก็ปิดมาได้เลยนะครับนะองค์ละสองร้อยบาทครับด้านหลังครับ มีฐานนะครับนะ ไม่รู้ที่เหมือนกันนะครับนะแต่ว่าน่าจะเก่ามากนะครับนะ ดูให้ชอบก่อนนะดูให้ชอบก่อนนะครับนะก่อนปิดนะครับนะนี่เลยครับสองร้อยบาทครับรายการที่เก้านะครับนะใครชอบก็ทักไลน์มาได้เลยต่อมารายการที่สิบครับ รายการที่สิบเป็นเลี่ยมเลนเลยโอ้โหนางกวักเก่าเลยนะครับนะนางกวักเก่าเลยนะเอาสองร้อยบาทเช่นกันครับเลี่ยมแบบนี้น่าจะสองร้อยแล้วเนี่ยเหมือนซื้อกรอบแถมพระนะครับ ใครรู้ที่นะมีมุมกินตับได้เลยครับสองร้อยบาทนะครับนะนี่ครับเป็นนางกวักเนื้อทองเหลืองหล่อโบราณเก่าครับไม่ทราบที่ กวักเงินกวักทองนะครับนะใครที่บูชานะครับเอาไว้บูชาติดตัวนะครับดีนักแลนะครับเกี่ยวกับค้าขายเมตตามหาราบนะครับนะนี่เลยครับ รูปหล่อเก่าโบราณนะครับไม่ทราบที่ไม่ทราบเกจิเหมือนกันครับนับสองร้อยบาท นับนางกวักพร้อมเลี่ยมเลนนับสองร้อยบาทรายการที่สิบนะครับนะต่อมารายการที่สิบเอ็ดครับผม องค์ละสองร้อยบาทตลอดสายนะครับรายการที่สิบเอ็ดเป็นพระศรีวลีนะครับนะทาทองเก่าไม่ทราบที่ ไม่ทราบเกจินะครับนะพร้อมเลี่ยมเก่าๆโบราณแบบนี้เลยนะครับเลี่ยมแบบนี้น่าจะมีเป็นสิบปีนะครับนะเลี่ยมเก่าแบบนี้นะใครดูชอบปิดได้เลยครับสองร้อยบาทรายการที่สิบเอ็ดนะครับ รายการที่สิบเอ็ดเป็นพระศรีวลีนะครับมาดูรายละเอียดด้านในกันนะครับ เป็นทาทองบอลเก่านะครับนะทาทองบอลเก่าไม่ทราบที่เหมือนกันครับแต่เลี่ยมเก่ามาก แต่เลี่ยมเก่ามากนะครับนะนี่ครับไม่ทราบที่นะครับนะ ด้านล่างมีอักขระด้วยนะด้านล่างมีอักขระนะครับ นี่ครับไม่ทราบที่ไม่ทราบเกจินะครับนะดูให้ชอบก่อนนะพี่นะก่อนจะปิดนะครับด้านหลังครับ ด้านหลังอาจจะมองไม่ค่อยชัดนิดนึงเพราะว่าเลี่ยมเก่ามาก อาจจะมองรายละเอียดไม่ชัดนะครับนะเพราะว่าเลี่ยมเก่ามากนะครับนี่เลยนะครับสองร้อยบาทนะครับรายการที่ สิบเอ็ดนะครับนะต่อมารายการที่สิบสองครับ รายการที่สิบสองเป็นหลวงปู่ทวดครับผมเป็นหลวงปู่ทวดครับ นับนี่เลยนับไม่ทราบที่นับไม่ทราบที่ไม่ทราบปีนะครับนะใครดูชอบก็ปิดได้เลยครับสองร้อยบาท นับไม่ทราบที่ไม่ทราบปีนะครับนะหลวงปู่ทวดนับ นับหลวงปู่ทวดนะครับนะดูครับด้านในโอ้โหเนื้อเก่านะดูหน้าตาชัดลึกคมชัดเลย นับชัดลึกคมชัดนะครับนะ หลวงปู่ทวดไม่ทราบปีนะครับไม่ทราบที่ด้วยนะครับ นับแต่เก่าครับเนื้อน้ำมุงน้ำว่านเป็นคราบไข่หมดแล้วนะครับ นี่ด้านข้าง นับใครรู้ที่กินตับได้เลยครับผมใครรู้ที่กินตับได้เลยนะครับนะร้อยบาท เก่านะครับนะ นะด้านหลังครับผม เนื้อหามวลสารเก่ามาก เนื้อหามวลสารเก่ามากนะไม่รู้ที่นะครับนะรายการที่สิบสองครับผมหลวงปู่ทวดนะครับนะรายการที่สิบสองนะครับนะใครดูชอบก็ปิดทักไลน์มาได้เลยครับสองร้อยบาทต่อมารายการที่สิบสามครับเป็นพระสมเด็จคะแนนนับเนื้อผงน้ำมันหลังยันห้าน่าจะเป็นหลวงพ่อกลวยนะครับหลังยันห้าแบบนี้น่าจะเป็นหลวงพ่อกลวยพร้อมเลี่ยมเลยครับเอาสองร้อยบาท เอาสองร้อยบาทครับนะพร้อมเลี่ยมใส่แบบนี้เลยนะครับนะหลังยันห้านะครับนะ นะคะแนนน่าจะเป็นหลวงพ่อกลวยนะครับนี่ครับ เนื้อใสๆเนื้อผงน้ำมันนะครับ นี่เลย นะครับ สองร้อยบาทพร้อมเลี่ยม นะครับหลังยันห้า สองร้อยบาทพร้อมเลี่ยมครับรายการที่สิบสามนับใครดูชอบก็ปิดมาได้เลยนะครับนะรายการที่สิบสามต่อมารายการที่สิบสี่ครับ รายการที่สิบสี่เป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินวัดบางคลานนะไม่ทราบรุ่นไม่ทราบปีนะครับนะแต่ว่าตะไบเก่ามาก ตะไบเก่านะครับนะนี่ครับด้านหลังนับ ดูให้ชอบก่อนนะครับพี่ๆท่านนะครับ นับชอบรายการไหนก็แคปมาได้เลยแล้วบอกรายการแล้วบอกราคามาได้เลยครับผมนะครับนะนี่ครับ เก่านะครับนะ เก่านะครับนี่เลย สวยๆ ด้านหลังครับ โอ้โหย่นเป็นตามุ้งหมดแล้วนะครับนะ ไม่ทราบที่นะไม่รู้ว่าใครสร้างนะมาเกจิหรือว่าอะไรนะครับนะ นะครับนี่เลยนะครับสองร้อยบาท สองร้อยบาทนะครับนะ โอ้เก่าอ่ะเนี่ย รอยตะไบเก่ามากนะครับนะนี่เลยนะครับนะสองร้อยบาทครับรูปหล่อหลวงพ่อเงินองค์นี้นะครับนะรายการที่สิบสี่ต่อมารายการที่สิบห้าครับ รายการที่สิบห้าเป็นพระ ผงสุพรรณ เป็นพิมพ์พระสงฆ์สุพรรณนะครับนะนี่เลยครับด้านหลังเป็นลายนิ้วมือเก่าๆเลยนะครับมันไม่ทราบที่ไม่ทราบเกจิเหมือนกันครับเป็นเนื้อดินนะครับนะนี่ครับมาดูกันว่า มาดูรายละเอียดด้านในกันนะครับนะรายการที่สิบห้านะครับ นี่เลยนะโอ้โหเก่า นะครับเก่าเลยนะครับนะ เนื้อหาดินเก่าแห้งยุบย่นหมดแล้วนะครับมีหน้ามีตามีหูนะครับนะ เลี่ยมโบราณ เลี่ยมโบราณมานะครับนะ เก่าๆเลยนะครับนะสองร้อยบาทครับผม สองร้อยบาทครับมีลาย มีลายนิ้วมือชัดเจนนะครับนะมีลายนิ้วมือชัดเจนนะครับนะสองร้อยบาท นะครับสองร้อยบาทครับรายการที่สิบห้านะครับรายการที่สิบห้านะครับสองร้อยบาทใครชอบก็พิมพ์ปิดมาได้เลยรายการที่สิบหกครับผมเป็นสมเด็จปกโพหลวงพ่อกวยเนื้อแดง นับหลังพระแม่ธรณีสวยมากพร้อมกรอบเลยเอาสองร้อยบาทเช่นกันครับ ใครหาปกโพเก้าใบนะครับนะนี่ครับหลวงพ่อกวยเนื้อแดง นับได้มาแบบนี้เลยหน้าตาติดชัดนะโพชัดเด้งๆเลย นับโพชัดเด้งๆเลยใครหาอยู่ไม่ควรพลาดนะครับสองร้อยบาทโอ้โหราคานี้ สองร้อยบาทครับผมนะครับนะปกโพเนื้อแดงนะครับนะหลังพระแม่ธรณีหลวงพ่อกวยนะครับนะ ใครดูชอบมีมุมนะครับนะสองร้อยบาทปิดได้เลยครับผม นับชัดเจน ชัดเจนนะครับนะสวยๆเลยนะครับสองร้อยบาทครับรายการที่สิบหกครับผม ไอรายการที่ สิบ สิบหกครับผมสิบหกนะครับนะรายการที่สิบหกสมานรายการที่สิบเจ็ดครับรายการที่สิบเจ็ดเป็นสมเด็จหูใบสีวัดเกตชัยโย นับอกล่องนะอกล่องนะครับนะสองร้อยบาทเช่นกันครับโอ้โหเนื้อจัดจ้านมากนับเนื้อแห้งเก่า นับมวยมวลสารนะเนื้อแห้งเก่ามีมวลสารเลยนะครับ นี่ครับใครดูชอบนะปิดได้เลยครับผม สองร้อยบาท นะครับลึกๆคมๆนะครับ นะครับสองร้อยบาทนะครับนะรายการที่สิบเจ็ด นะครับรายการที่สิบเจ็ดนะครับนะ นะครับสองร้อยบาทนะครับนะ รายการที่สิบเจ็ดสมเด็จเกศชัยโยนะครับนะรายการที่สิบแปดครับรายการที่สิบแปดเป็นขุนแผนหลวงปู่ทิมนะครับนะรัฐวัดไร่วารีนะครับระยองนะเอาสองร้อยบาทเช่นกันครับเก่ามากนะองค์นี้เลี่ยมแล้วนะครับนะโบราณเลยนะครับนะใครดูชอบก็ปิดได้เลยครับสองร้อยบาทสององค์สามร้อยบาทครับ นี่ครับโอ้โหด้านหน้า ลึกคมชัดนะครับนะเก่ามากนะไม่รู้ว่า เลี่ยมตั้งแต่ไหนนะครับแต่เก่ามากเลี่ยมเก่ามากนะครับนะนี่เลยนะครับใครดูชอบรู้ที่มีมุม ใครดูชอบรู้ที่มีมุมนะครับนะสองร้อยบาทครับผมนะแปะทองเก่าด้วยเนี่ย แต่ท้องเก่านะครับนะรายการที่สิบแปดนะครับนะด้านหลังมีฝังตะกรุดนะเขียนว่าวัดไร่วารีระยองนะครับนะตะกรุดเก่าๆขึ้นสนิมเขียวหมดแล้ว นับตะกรุดเก่าๆขึ้นสนิมเขียวหมดแล้วนะครับนะรายการนี้พร้อมเลี่ยมพร้อมบูชาเลยครับสองร้อยบาทพร้อมจัดส่งพร้อมเดินทางเก็บเงินปลายทางด้วยนะครับนะรายการที่สิบแปดต่อมารายการที่สิบเก้าครับรายการที่สิบเก้าเป็นพระสันนั่งนะครับนะหลังลายมือนะเป็นพระสันนั่งเนื้อดินหลังลายมือพร้อมเลี่ยมพร้อมบูชาเลยนะครับรายการที่เก้าก็สองร้อยบาทครับ ใครดูชอบก็พิมพ์รับพิมพ์ปิดมาได้เลยครับผมนะครับนะรายการที่สิบเก้านะครับ นี่เลยนะ รายการที่สิบเก้าครับผม สวยๆนะครับนะพร้อมเลี่ยมพร้อมบูชานะครับสองร้อยบาท ไม่แพง ไม่แพงนะครับท่านใดดูชอบแล้วมีมุมออกต่อหรือจะเก็บไว้บูชาปิดได้เลยครับผมนะครับนะสองร้อยบาทนับพระสันนั่งหลังลายมือนะครับพร้อมเลี่ยมเลยนะรายการที่สิบเก้าต่อมารายการที่ยี่สิบครับรายการที่ยี่สิบเป็นเหรียญบาทเก่านะครับนะ รัชกาลที่ห้าป่ะครับอันนี้น่าจะเป็นรัชกาลที่ห้านะหลังสิ่งนะครับนะเขียนว่าอะไรไม่รู้เลยนะครับนะอ่านไม่ออกนะครับนะ นับเป็นเหรียญนะเป็นเหรียญบาทเก่านะครับนะนี่ครับดูด้านในนะครับสองร้อยบาท เป็นสองร้อยบาทนะครับนะ นับ นี่เลยนะใครดูชอบรู้ที่มีมุมออกต่อได้กำไรนะปิดได้เลยครับผมนะครับนะสองร้อยบาทเหรียญบาทเก่า นะเหรียญบาทเก่ามีช้างนะครับนะด้านหลังมีช้างนะครับนะ นี่เลยนะครับนะหลอกมีคนขี่ช้างมีนี่นะครับด้านหลังนะครับนะ นะครับ นี่เลยนะสองร้อยบาทรวมจัดส่งพร้อมเดินทางรายการที่ยี่สิบครับต่อมารายการที่ยี่สิบเอ็ดครับผมนะรายการที่ยี่สิบเอ็ดเป็นพระปิดตา นับเนื้อเมกสิทธิ์เหมือนเดิม นับเนื้อเมกสิทธิ์นะมาพระปิดตานับไม่ทราบที่ไม่ทราบเกจิเหมือนกันครับ นะครับพร้อมเลี่ยมเลยนะสองร้อยบาทพร้อมเดินทาง พร้อมจะส่งครับสองร้อยบาทพร้อมจะส่งครับใครดูชอบรู้ที่มีมุมนะปิดได้เลยครับผม ปิดได้เลยครับผมนะนะใครรู้ที่มีมุมนะครับ นี่ครับพระปิดตานะครับ เนื้อเมกพัดเมกสิทธิ์นะครับนะ ครับสวยๆเลยสองร้อยบาทครับสององค์สามร้อยบาทโอ้โหหวานเจี๊ยบราคานี้ นะครับใครรู้ที่มีมุมนะครับนะรายการที่ยี่สิบเอ็ดครับผมรายการที่ยี่สิบสองครับเป็นเหรียญบาท ห้าสิบสตางค์เป็นเหรียญห้าสิบสตางค์เก่านะครับนะยี่สิบห้าสตางค์เก่านะครับนะนี่ครับโอ้โหต่อโค้ดด้วยเหมือนหลวงพ่อพรหมเลย ต่อโค้ดด้วยนะครับเหมือนเหรียญหลวงพ่อพรหมเลยเก่าๆเลยครับเอาสองร้อยบาท เก่าๆเลยครับเอาสองร้อยบาทนะครับนะนี่เลยสองห้าศูนย์ สองพันห้าร้อยนะครับนะ มีโค้ดหลวงพ่อพรหมนะครับโค้ดระฆังนะครับนะใครดูชอบรู้ที่มีมุมนะครับปิดได้เลยครับผมนะครับสองร้อยบาทเก่ามาก นะครับสองร้อยบาทครับผมนะครับรายการที่ยี่สิบสองต่อมารายการที่ยี่สิบสามครับรายการที่ยี่สิบสามเป็นพระปิดตาเหมือนกันครับยันยุ่ง นะครับเป็นพระปิดตาเนื้อเมกสิทธิ์นะครับเนื้อเมกพัดนะครับนะ นะครับนี่ครับยันยุ่งนะครับสองร้อยบาทเช่นกันพร้อมเลี่ยมครับใครดูชอบมีมุม นะครับดูให้ชอบก่อนปิดนะครับนะดูให้ชอบก่อนปิดนะครับทักมาได้เลยมีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับนะสองร้อยบาท ไม่แพง ไม่แพงนะครับนะราคานี้พร้อมส่งไม่แพงเลยนะครับนะสองร้อยบาทนะครับนะรายการที่ยี่สิบสามนะพระปิดตานะครับพระปิดตายันยุ่งนะครับนะรายการที่ยี่สิบสาม สองร้อยบาทพร้อมจะส่งรายการที่ยี่สิบสี่ครับเป็นเหรียญเสมา หลวงพ่อกันวัดพญานะครับนะหลวงพ่อกันวัดพญาเนื้อทองแดงเก่าๆหรือทองเหลืองเก่าๆเลยนะพร้อมเลี่ยมแบบนี้เลยนะครับใครดูชอบรู้ที่มีมุมนะปิดได้เลยครับ ดูแล้วเอาไปเป็นกำไรปิดได้เลยครับผมนะครับนะนี่เก่าๆเลยครับสองสี่หก อะไรสักอย่างนะครับนะไม่แน่ใจนะครับนี่ครับ หลวงพ่อกันวัดพญานะครับ เป็นเนื้อทองโบราณนะครับเนื้อทองหล่อโบราณนะครับนะ นับประมาณนี้นะครับนะ นี่เลยใครรู้ที่เอาไปออกต่อมีกำไรหรือว่าอาจ จะเอาไว้บูชาก็ได้นะครับนะสองร้อยบาทพร้อมเลี่ยมพร้อมบูชาครับรายการที่ยี่สิบสี่นะครับนะต่อมารายการสุดท้ายรายการที่ยี่สิบห้านะครับนะเป็นพระพุทธนั่งเรือเหมือนนั่งเรือนะครับเหมือนนั่งเรือนะครับนะไม่ทราบที่ไม่ทราบเกจินะครับนะนับแบบนี้เลยพร้อมเลี่ยมเก่าๆแบบนี้นะครับนะ นับพร้อมเลี่ยมเก่าๆแบบนี้เลยนะครับนะสองร้อยบาท เนื้อทองทองเหลืองนะครับนะเนื้อทองเหลืองนะครับ เก่าๆเลยนะไม่ทราบที่ไม่ทราบเกจิใครดูชอบพิมพ์รับมาได้เลย ใครดูชอบพิมพ์ปิดมาอ่ะทักปิดมาได้เลยมาปิดที่ไลน์ในไลน์ตามที่ผมให้ไปนะครับนะต้นคลิปนะเบอร์โทรและไลน์นะครับ รายการสุดท้ายรายการที่ยี่สิบห้านะครับนะเป็นพิมพ์พระพุทธนั่งบนเรือนะครับนะไม่ทราบที่ไม่ทราบเกจินะครับสองร้อยบาทนะครับนะนับสองร้อยบาทนะครับนะปิดสององค์นะครับ ปิดสององค์สามร้อยบาทองค์เดียวสองร้อยบาทรวมจัดส่งนะครับสององค์สามร้อยบาทรวมเก็บเงินปลายทางจัดส่งให้ฟรีนะครับท่านใดชอบนะครับนะ นะครับก็เข้ามาปิดโทรมาได้สอบถามได้ว่ายังอยู่หรือเปล่านะครับนะวันนี้ร้านหวานเจี๊ยบพระเครื่องนะครับมาก็เอาพระเครื่องมาแบ่งปันเหมือนเดิมนะครับแล้วก็ฝากกดไลค์กดกระดิ่งติดตามนะครับนะเพจหวานเจี๊ยบพระเครื่องนะครับเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับนะพระเครื่องใหม่ๆที่เอามาลงนะครับนะก็ฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับนะใครสนใจรายการไหนก็โทรสอบถามหรือว่าทักไลน์ส่วนตัวมาได้เลยตามหน้า เบอร์โทรหน้าวิดีโอคลิปที่ผมลงนะครับนะวันนี้ร้านหวานเจี๊ยบพระเครื่องก็ลาไปก่อนนะครับนะสวัสดีครับ